บักมี่บักมี่ครับบักมี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ บักมี่ครับบักมี่พันธุ์พื้นบ้าน จักพันธุ์หยังบ่รู้คือกัน แต่ว่าหน่วย ดกอยู่ บักมี่ครับบักมี่ ครับ ลูกก็ ไอ้นี่เอาไว้ซุปแล้วครับลูกน้อยๆนี่ซุปซุปซุปครับนี่ บักมี่ ไว้ซุปครับ หลายลูกอยู่ครับนี่ บักมี่บักมี่ขนุน ก็ว่าได้ ข้างบนก็หลายอยู่ข้างบน ข้างบน ครับ หลาย หลายลูกหลายลูกอยู่ ส่วนมากมันสิเน่าถิ้มครับบ่มีไผกิน ขนุน นี่ก็ต้น ไฮครับต้นไทร มีแต่ป่าหญ้าครับแถวนั้น ป่าหญ้าไร่ป่ามันเขา ป่ามันเหื้อเขาบ่ทันได้ปลูกเขาบ่ทันได้ไถอยู่ครับนี่ ทันได้ไถ มีแต่นกหนูบ่ปีกครับหลาย ฝนแถวนี้คันบ่ตกก็ประมาณ 2 4 5 มื้อก็ หญ้าก็ตายแล้วครับเพราะมันเป็นดินทรายครับนี่หญ้าตาย นกหลายครับนกมากินหมากไม้ฮ้องแซวอยู่ บรรยากาศดีครับผม หญ้าเริ่มไปแล้ว เป็นดินทรายครับเป็นดินทราย นี่ก็โรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้ากำลังเฮ็ดใหม่ ต้นไทรครับต้นไทร กำลังเป็นลูกนกสิพากันมากินหมากกินหยัง ชมรมรถตู้ครับ รถตู้นี่หมากไฮครับ บักไฮ บักไฮเริ่มสิเป็นหน่วยแล้วนี่ ไฮ คันมันสุกนี่นกเริ่มหลาย นี่ๆๆเริ่มมากันแล้ว นกเริ่มมากัน ยามนั้นนกสิหลายครับผม นกหลายครับ นกกางเขนบ้าน หมากไฮครับ หมากไฮ จักหน่อยสุกนี่นกมาหลายครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าหมากไฮครับ มด ตั้งแต่มดก็ยังมักครับเนาะ เริ่มสุกแล้วครับ นกเริ่มมาแล้ว นกมาแล้ว ตัวนี้ผมจ้างลูกน้องครับ รถคันนี้ออกได้ 10 กว่าปีแล้วครับนี่ 10 กว่าปีแล้ว ไฮครับหลาย โอ้โห นกมากินหมากไม้แซวเลย อีกจักหน่อยสุกแฮ่งสิหลายครับ หมากไฮ หมากไฮเม็ดน้อยๆ แต่บ่แม่นลูกใหญ่ ลูกน้อย มีหลายสายพันธุ์ครับ ขนุนนี่แหล้วหลาย ไว้ซุปครับ ซุปบักมี่เขาว่า ครับ นี่เป็นตาซุปครับนี่ ลูกใหญ่เติบ พอดี พอดีครับ พอดีเลย ลูกน้อยๆครับ ลูกส่ำนี้พอดีนี่ ครับผม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ